ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่ท่งคือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศเสียงเขียดเสียงกบฮ้องเนาะค่ะ ฝนก็ตกไปเต้าเว็นๆ นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูตำแตงเนาะค่ะ พี่น้อง ผักกระเฉดงามๆ ค่ะ ยอดบ่มีค่ะ อัวดีๆ นี่ก็ได้ขนมเส้นเนาะค่ะ ขนมเส้นแห้งลวกเนาะค่ะ ลวกมาใหม่ๆ เส้นนิ่มดีๆ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวกัน โอ้ย นะคะ ขนมเส้น ค่ะ มาแล้วค่ะ กินตำแตงและขนมเส้น อนุญาตใช้มือนะคะ เส้นเหนียวๆ พี่น้อง ผักกระเฉดพี่น้อง ฝนตกใส่โป่งงามๆ พี่น้อง ฝนตกใส่ แซ่บคัก มาเด้อจ้า แซ่บๆ พี่น้อง งอขนมเส้น พุ้นล่ะ แซ่บคัก ตำแตงเผ็ดๆ ซะเหรอ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ แซ่บคักพี่น้อง กินน้ำก่อนนะคะ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ตำแตงเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ส่วงเลยค่ะ กับขนมเส้นแห้งลวกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผักกระเฉดอยู่นานี่แหละค่ะ ฝนตกใส่ยอดอ่อนๆ พี่น้อง กรอบๆ นี่แหละค่ะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ฝนตกเซาใหม่ๆ นี่แหละค่ะ ฝนตกอยู่นาเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแฮงๆ พี่น้อง บรรยากาศก็เย็นๆ จ้ะ นี่ก็ตำบักแตงเมนูก็มีส่ำนี้แหละค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีค่ะ